ไปกับเธอนั้น
ไม่เห็นเขาหรอกของฉันไม่เห็นจะสักเท่าไร ใคร
เฮ้ยใครบอกมา
บอกให้ เฮ้ย
ใครเพลงนี้
มาร้องไงนะ
ร้องร้องแต่ร้องเพอนะ
ใครร้องเพราะ
เองอะ
ชื่อ ไม่ฟังผม
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้เพลงโคตรแก่เลยเนี่ย
อะไรนะ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่าครับวันนี้
ได้ เสียงดังปะ
น่ารักเลยเฮ้ยไม่ใช่เสียงดังเสียงดังอยู่เสียงดังอยู่
อย่าเพิ่งปาดนะ
อ๋อเหรอขอโทษขอโทษครับไม่ไม่เมื่อกี้น่ารักจริงนี่น่ารักเนี่ย ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเหนือ
หนึ่งเหรอครับ
เหนือใช่
เหนือชื่อคล้ายผมเลย
ชื่ออะไร
ชื่อใต้
มุกนี้เจอมาเยอะอะดิ
อ๋อเหรอ โอ้เนื้อคนแรก
ซ้ำแล้ว
อย่างงั้นผมชื่ออีกชื่ออีกชื่อหนึ่ง
ชื่ออะไร
เชียงใหม่
เฮ้ย
อ๋อชื่อเชียงใหม่จริง
ชื่ออะไร
ๆเชียงใหม่
เอาดี
ชื่อเชียงใหม่จริงๆเอ้ามันผิดตรงไหนครับ
ๆถามถามครั้งสุดท้าย
เชียงใหม่เชียงใหม่อันนี้สาระเลยเชียงใหม่
ทำไมมันชื่อเชียงใหม่วะ
ก็เชียงใหม่มันอากาศหนาวอ่ะเพราะตอนนี้หาคนกอดอยู่ ยอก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 ที่ชื่อโปรเจกต์นะครับ
อ่าโปรเจกต์
แล้วเองมีแฟนไหมเนี่ย
โปรเจกต์
ขอถามเลย
ได้อย่างนี้มีแฟนปะ
มีดิ
ไม่มี
น่าอย่างเงี้ยคนจีบให้ลืมอ่ะ
โห พูดไปอ่ะไม่มีอ่ะ
ส่วนมากเขาชอบคนน่ารักไง
เราชอบปะล่ะ
ชอบครับชอบชอบชอบน่ารักน่ารักเลย เอา เราชอบจริงๆของพี่ตรง
โปรเจกต์อายุเท่าไหร่
ยี่สิบแล้วครับแล้วเองอ่ะ
เท่ากันปีนี้ยี่สิบ
เอาไปกันเป็นแฟนเลยเดี๋ยวไง
เป็นแฟนเลยไหมล่ะ
พูดเล่นเป็นเพื่อนกันก่อนเป็นเพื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 ่อน
เออเพื่อน
เรียนเรียนคณะอะไรครับเนี่ย
คณะบริหาร
บริหารเสน่ห์หรือเปล่าครับ อ๋อ
เอา เอาทุกเอาทุกหยอดอะ
อาจจะยังก่อนเนาะ
ตอนเนี้ย อาจจะยัง
ผมเรียนรัฐศาสตร์นะ
รัฐศาสตร์เหรอที่ไหน
ราชภัฏครับ
ราชภัฏ
ราชภัฏสารคามอ่ะ
จังหวัดอะไร ฮะ
สารคามนะสารคาม
มมส
ราชภัฏ
อ๋อราชภัฏสารคาม
เองอ่ะ
อ่ามจพ
ที่ไหนครับ
มจพระยอง
โอ้ระยองฮิซะด้วย สาวระยองฮิ
ทำไมต้องมีแต่คนเรียกระยองหิ
เสื้อออกจะดังนะเสื้อเสื้อสาวเสื้อระยองฮิอะผมเคยไปไงแต่ก่อนซื้อใบ
แต่ว่า อืม
<coughs> แล้วโสดมานานหรือยังครับเนี่ย
ฮะ
โสดโสดมานานหรือยังครับ สองเดือน
อืม
ผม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 สามนะ
ฮะ
ของของของผมสามนะ
สามสามเดือน
มันโทรมาจริง
ถูกสามเดือน
เออผม
แป๊บเดียวเองนี่
แป๊บเดียวยังไงวะตั้งสามเดือน
อันนี้สองปีเลย
คือเป่าผมอยู่
จนเขาจะมีจนมีจนเขามีใหม่แล้วเนี่ย
เพิ่งอาบน้ำสับ
ผมยังไม่มีเลย
พอดี
ฮะเลยเหรอ อ๋อ ผมผมกลัวคุณแบบมาเล่นกับใจผมมาดิ
สวัสดีครับ
ยิ่งเป็นคนใจง่ายๆด้วยช่วงเนี้ย
โอ้โห เล่นกับใจคนไม่เป็นนะเนี่ย
เอาดีๆจริงไหม
โทรมาจริง
จริง
โอ้แล้วแล้วเป็นคนจังหวัดอะไรครับเป็นคนระยองเลยเหรอ
ไม่ใช่
คนที่ไหนครับ
คนขอนแก่น
เพิ่งมานอนกับมันคืนเนี้ยเมื่อคืนก็นอนบ้าน
อุ้ยใกล้
คืออะไร
ใกล้กันเลยเดี๋ยวอย่างงี้
นะทำไม
ใช่กัน
อ๋ออยู่แถวไหนครับเนี่ย
อะไรนะ
แถวขอนแก่นนี่แถวไหนครับในเมืองเหรอ
ขอเป่าผมหนึ่งนาที
ไม่ใช่
ที่ไหนครับ
อืมบอกไปทำไม
เอาก็ถามเฉยๆอยากรู้ไหมครับ
เอาเป็นว่าจบแก่นนครมา
ที่ไหนวะแก่นนคร ไม่รู้จักเลย
อยู่อยู่ในเมืองอยู่ใน
อ๋อในเมือง
อืม
แล้วแล้วช่วงเวลาสองปีที่แบบโสดมานี่มีคนจีบเยอะไหมครับ อ่ะแล้วไม่เลือกสักคนเหรอครับหรือว่าหรือว่ายังไง
ก็มี มัน มันยังไม่มีคนที่ทำ
มันหวังล่อเนาะมันหวังล่อเนาะ
ก็มีก็มีหวังแล้วก็ มีคนที่ทำให้รู้สึกว่ายังมันยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนอ่ะ
คุณอาจจะไม่ชอบเขาหรือเปล่าเขาอาจจะแบบขอเธอขอขอขอคุณเป็นแฟนหลายรอบแล้วหรือเปล่าคุณอาจจะไม่ชอบหรือเปล่า
เขา ไม่ เขาไม่เคยขอเป็นแฟน
แล้วเราก็ไม่เคยขอเขาเป็นแฟนเลยครับ
เขาคุยแบบคุย เขาคุยแบบคุยกัน
อ๋อเลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงเหรอ
เออต้องเลิกกักก่อนแต่ว่าไม่เลิกกักสักทีก็เลยเลิกคุย
อะไรวะ
อ๋อเพลงก็คือแบบเพลงนี้ป่ะเลิกกักแล้วรักก่อนนะเต
สระผมเสร็จ กูใส่ชุดนอนแล้วจะไปไหน
ง
จิเล่น
ชอบไหมครับ
โสดมิดเทอมไปยัง
โอ้ สอบเดือนก็ สอบหลายวิชาแล้วแต่เดือนนี้
เลาะใส่ มันบ่ได้
อีก อีกกี่เดือนเอ้ยอีกประมาณสองสัปดาห์หน้ามั้ง เพราะแกให้อ่านหนังสือไงแต่ผมยังไม่อ่านเลยแต่ผมเล่นในข้อสอบมาแล้วนะ
แต่สอง รัฐศาสตร์เรียนยากปะ
เราใช้ฟิลเตอร์อีหยัง
มันก็ไม่ยากหรอก เฮ้ยเพื่อนคุยกับแฟนเหรอครับ
เอา ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อคุยคุยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วเป็นไร
โทรสิ
ทำไมเฉย
อ๋อโทร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ๆไม่ใช่อะไรทั้งนั้น
โทรมาเฉยๆแต่โทรทุกวันอะเนาะ
ไม่ใช่สายแรก
โทรครั้งแรก
อ๋อเหรอแต่แต่เชื่อป่ะว่าถ้ามีครั้งแรกปุ๊บมันจะมีทุกมันจะมีวันต่อมาแล้วก็วันต่อมานะ
ใจเย็นๆนะ
ถ้าแบบว่าถ้าแบบคลิกกันจริงๆอะ
อาจจะยัง
เอาจริงๆจริง
คนนี้อาจจะยัง
คนเนี้ยคนคนนี้อาจจะยัง
ๆอ๋ออ๋อเหรออ๋อเพราะผมผมเป็นไงผมเป็นไงผมเลยแบบไม่ค่อยชอบโทรเท่าไหร่
อืม งั้นนี่ถ้าเราเจอกันรอบแรกอะ
ไม่ไม่อันนี้ผมผมอย่างนี้อยู่แล้วแต่ผม
เอาฟิลเตอร์มาบังหน้าหล่อๆให้หน่อย
อ่า
เพราะว่าแบบว่า
อ๋อมีแฟนอยู่แล้ว
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
ฮะ
มีสาวไหม
เนี่ยเพื่อนนั่งเล่นอยู่
มันก็มีบ้าง
ตอนเนี้ย
เองอยากมาเป็นไหมล่ะ
เป็นได้แล้วล่ะ
บ่มักเลย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่มันมันก็มีคนเข้ามาอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสไง
อ่า
แล้วก็เจะของบ่โทร
แต่จะจะเลือกมาเป็นแฟนไหมก็อาจจะอาจจะยังก่อน
อาจจะยังอาจจะยัง
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้แบบสเปคเป็นแบบไหนครับมีสเปคไหม
มีมีมี
สเปคเป็นแบบไหนครับ ยิ้มหวานนะนี่
สเปคเหรอ
ครับผม
สเปคชอบชอบชอบ ชอบแบบไหนนะนี่จริงๆมันก็ ตายตัวนะ
ตายตัวนี่คือยังไงครับ
แต่ถ้า
ล็อกมงก็เป็นชื่อแล้ว
ถ้า ถ้าหน้าถ้าหน้าตาดีก็ ก็โอเคมันต้องอยู่ที่แบบคุยการ
เห็นก็หน้าตาดีนะก็ไม่แปลกหรอกนี่ น่ารักเลยนี่
พูดบ่อยพูดบ่อย
เจ้าเฮ็ดหยัง
แล้วเอาแล้วเขาเป็นคนเพื่อนเองภาษาไอ้เป็นคนอะไรขอนแก่นเหมือนกันเหรอครับ
ใช่เป็นคนขอนแก่นเหมือนกัน
อ๋อเห็นพูดอีสานไง ก็คือหาหาหากินไกลเลยเหรอครับหรือว่ากินแถวบ้านนี่
ใครพูดอีสาน กูเหรอ
เออ
ไม่เพราะว่าแบบว่าตอนนี้อยู่อยู่ระยองก็พูดตรงๆมันมันมันก็ต้องบางครั้งก็ต้องกลับบ้านไปขอนแก่นถูกไหมแต่แบบ
ไม่ใช่
นานๆเจอกันทีอะเนาะ
ใช่ ใช
มัน่มันจะมีแบบเขวบ้างนะแต่เพื่อนผมก็ไม่เป็นนะเพราะผมก็เคยเห็นเพื่อนผมคบคนไกลเหมือนกัน เพราะวันเพื่อนผมมันมันชอบพูดกับผมว่าอะไรวะ ถ้าแบบเวลามันจะมีแฟนนะเนี่ยมันหากินใกล้ๆพอแต่แฟนมันก็ไปเรียนกรุงเทพอะ ไกลกว่าผมอีก
หากินใกล้
แบบว่าหาแฟนแบบใกล้ๆกันหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวหรอก
ๆอ๋อ อืม
มันอยู่ที่ความชอบของส่วนบุคคลเฉยๆถึงจะแบบ ไม่ส่วนมากผมคบคนไกลแล้วแบบชอบโดนอันนี้ไงชอบโดนเทไง
ใช่
ชอบโดนแบบว่าคนใจร้ายอ่ะชอบโดนคนใจร้ายอะไรเงี้ย
ชอบดูอะไรนะ นี่ไม่ใจร้ายนะ
จริงไหมครับอย่างนี้
ต้องลอง
เดี๋ยวสี่ทุ่มโทรไปใหม่
กลัวมีเป็นซิปอะดีผมไม่ไม่ไหวหรอกมีเป็นซิปอะ
บ้านแบบ
เอ้ยพูดว่าอะไรนะ
มีเป็นสิบอะไรเงี้ยกลัวกลัวกลัวไม่ไหวครับยอมเลยงานมีเป็นสิบอะ
จะนอนเรียก เอาฟิลเตอร์ใส่แล้วจำไม่ได้แล้วล่ะ
น่าดูเป็นงั้นเหรอ
อย่างนี้เจ้าชู้เลยเนี่ยร้ายๆเลยอะ
แล้วแต่เหอะเพิ่งโดนทิ้งมา
เอาแล้วบอกสองปีคืออะไรครับ
ก็
อ๋อคุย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 เหรอครับ
มึงคู่หูเข้ามาละ
ใช่คุยคุย
อ้าวทำทำไมถึงทำไมถึงโดนน่ารักขนาดนี้ยังโดนทิ้งเหรอครับเนี่ย
อะไร ก็มันกักไง
อ๋ออ๋อหมายถึงคนที่บอกกักกันเหรอ
มันชอบแต่ไม่ชอบ
เองอาจจะชอบคนหล่อหรือเปล่าแล้วเองแบบว่า
ใช่ มันชอบแต่ไม่
อ่ะในมุมมองของผู้ชายมันจะมีแบบประเภทที่แบบว่า เราอ่ะก็โสดมาสักพักเราก็ต้องมีคนคุยอันนี้มันมันเป็นส่วนบุคคลนะมันก็ต้องมีคนคุยมาบ้างที่แบบว่าคุยประจำมันจะมีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
และแบบว่าบางครั้งเราไปแบบเราไปเป็นที่สองทั้งที่แบบเราเราคิดในหัวว่าเอ้ยเราอาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้นะแต่บางครั้งในมุมมองผู้ชายบางครั้งมันแบบอุ้ย เออ แต่ผมมันอย่าว่าคุยผมไม่คุยคนเดียวนะ
จริงป่ะ
อันนี้จริงๆแต่ <coughs> พูดถึงเองพูดว่าแบบเราเลิกกักนี่ผมโดนสดๆร้อนๆเลย
กูเพิ่งต่อผมเสร็จเลยอะ
ขนาดไหน
เปิดตัวแฟนเมื่อวานนี่ รู้เลย
แล้วเธอก็เปิดตัวเขาอะ
ผมไม่มีครับผมผมไม่มีก็คือไม่มีแล้วผมบอกว่าผมโสดก็คือผมโสด
แล้วตอนนี้มีใครหรือเปล่า
ก็มีคุยคุยบ้างแหละ
ไม่คุยกับคนคุยเหรอ
ไม่ได้ทาลิปเลย
อะไรนะครับ
ได้ทาลิปยัง
ไม่คุยกับคนคุยเหรอ
นี่ไงคุยกับเองอยู่นี่ไง
อื้อหือ
หยอกหยอกเล่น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 
อย่านะห้ามหยอกบ่อยนะ
พันโท
ทำไมครับ
ไม่ได้
อุ้ย ได้หน่อยก็ดีนะครับอย่างนี้
ชอบ ฮะ อะไรนะ
ไม่คือผมชอบแบบชอบแซวไงชอบแซวอย่างนี้
นี่นี่นี่ชอบแบบผู้ชายคารมดีอะคุยแบบ ไปเรื่อยได้ไหลได้อะชอบ
เขาว่าผมพูดไปเรื่อยหลายคนเนี่ยเขาว่าอย่างเงี้ย แต่แต่แต่มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่แบบว่าอันนี้พูดตรงๆกันก็คือ เป็นช่วงอ่าเป็นช่วงที่ผมไปรอดอแล้วแล้วก็แบบว่าแกก็บอกว่าผมพูดแล้วแบบว่าเฮฮาดี บางครั้งถ้าแบบถามสาระจากมันอ่ะที่มันรู้ว่ามันก็ตอบดีนะแต่ถ้าบางครั้งแบบว่าอยากแบบอยากอารมณ์แบบอยาก อยากกวนตีนนะเอาพูดตรงๆอยากกวนตีนอะไรก็คุยกับมันได้เหมือนกัน แบบว่าไม่ได้ติดเรื่องอะไร แล้วแล้วแล้วแบบว่า แล้วอย่างนี้พร้อมเปิดพร้อมเปิดใจให้คนอื่นหรือยังครับเนี่ย
เออ ไม่เปิดใจให้คนอื่นนะเปิดใจให้โปรเจกต์
ไม่เผื่อคนอื่นชอบนะ เอาแล้วเราเอาเรื่องสเปคต่อแล้วกันมีแค่นั้นเหรอครับ ขอย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง ยิ้มหวานอย่างนั้นเหรอครับแค่นั้นเหรอ แล้วก็หล่อใช่ไหม
ใช่
แล้วแค่มีแค่นั้นเหรอครับ
มันต้องอยู่ที่ เออไลฟ์สไตล์แล้วก็ต้องเหมือนกันการฟังเพลงอะไรเหมือนกัน
แล้วเอ็งแต่งตัวเป็นแบบไหนเนี่ยผมเห็นเอ็งใส่ชุดนอนเนี่ย
ฮะ
ผมเห็นเอ็งใส่ชุดนอนเนี่ยผมไม่รู้ว่าไลฟ์สไตล์เอ็งเป็นแบบไหนชุดนอนแบบว่าแบบทรงซอไหม feel ทรงซอไหม
เอ้าก็ชุดนอนไง
หอการค้ามั้ง
feel ทรงซอแบบว่าไอเนี้ย รู้จักทรงซอไหม
ใช่ใช่เออรู้จักรู้จัก
ไม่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 คือที่ผมคือแต่ก่อนอ่ะมันขึ้น feed ผมบ่อยอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ขึ้น
อ๋อ
feed ละเดี๋ยวนี้เริ่มรักตัวเองแล้วเลยไม่ขึ้น feed เลย
อ๋อ อันนี้อาม่าซื้อให้แล้วมันใส่สบาย
งั้นก็ต้องเรียนกรุงเทพธนแล้วแหละ
แต่บางแต่แบบเอออาจจะเป็นที่ของผมอะว่าของผมแม่งบางเฉียบเลยแม่งยังหนาวเลย ไม่ไม่คือมันมันก็ไม่ได้บางขนาดนั้นแต่แบบ
ไม่มา
เลยใส่เป็นอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้แม่งรู้สึกว่าแบบ เรานอนแล้วแบบว่า เอออย่างนั้นแหละดีดีกว่า
เดี๋ยวมาติดผ้าซาตินไงมันลื่นตัว
เฮ้ยแต่ แต่ว่ามัน <coughs> ก็ลองลองดูได้นะอย่างงี้ แต่ตอนจับเลยอะผ้าสีอย่างเงี้ย คือของผมมันก็มีนะแต่แบบ ไม่รู้อยากใส่เสื้อเสื้ออย่างนี้มันมันแบบว่าผมผมชอบกว่าไง เรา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 จริงๆมันจะชอบเขินเว้ยเวลาแบบ
อืม
ผมเขินไงผมเลยไม่กล้าใส่แต่ยิ่งมีมีนะมีนะ
ฮะ
อยากดูไหม เดี๋ยวต้องมาดูที่บ้านนะครับ ขออันเนี้ย หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น เอาผมจะบอกสเปคของผมบ้างแล้วกันนะครับ
หยอก อะไรนะ
จะบอกสเปคของผมบ้างแล้วกันนะครับ สเปคของผมสเปคของผมเนี่ยหน้าตาไม่ติดเลยนะแต่ขอแค่แบบว่าเป็นความคิดเป็นผู้ใหญ่ ดูแลตัวเองได้กับเอาตัวเองรอดโตกว่าเด็กกว่าไม่ติดเลย
อือฮึ
แต่ผมมามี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 แบบความคิดแบบนึง ก็คือผมแบบอยากเป็นคนแบบนั้นก่อนถึงจะแบบว่ามีคนอย่างนั้นเข้ามาไง
แต่หน้าตา
หน้าตาไม่ติดเลยครับ ไม่ไม่เคยเลือกใครที่หน้าตาเลย
ไม่จริงเหรอ อ่า
อันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆก็คือผมเอาพูดตรงนะเคยเคยคบกับคนที่แบบหน้าตาแบบไม่ได้เท่าไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนผมผมก็รู้สึกว่าก็ปกตินะ
นี่นะ
ใช่ แต่ผมผมผมชอบแบบว่าเอาใจใส่ไง เว้นวรรคเว้นวรรคถ้าแบบผมผมแบบ ควิกจริงๆนะ
คล้ายๆนี่เลย
จริงไหมครับ
หยอก
เออ
เอ้ยนี่ก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
ดีกว่าพาร์ทหรือเปล่าครับนี้
เป็นคน ดีได้มากกว่านั้นอีก
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเองแหละ
เอาดีๆจริงไหม
ดีจริงเป็นคนที่ชอบ
มึงขอเอมิน่ามาแป๊บนึง
เป็นคนที่ความจำดีแล้วเก็บรายละเอียด
<coughs> ไอเก็บรายละเอียดแบบเรื่องไม่ดีแบบทำผิดครั้งหนึ่งนี่จำไปจนแบบว่าลูกบวชเลยป่ะครับแบบนี้
อืม
ไม่เอานะ
เรื่องดีเรื่องไม่ดีจำได้หมด
มันก็ต้องจำได้อยู่แล้วมั้ง
ชอบอะไรไม่ชอบอะไรจำได้หมด
เอาดีจริงๆปะ
ก็ดีจริง
แต่แต่ผมแต่ผมผมผมก็จะจำได้เหมือนกันนะเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีเอ้ยเรื่องดีเรื่องไม่ดีเฉพาะของตัวเองนะแต่คนอื่นผมผมรู้สึกผมไม่อยากจำ ผมจำแค่เรื่องตัวเอง
อ่า ที่จำแบบคนที่ตัวเองจะใส่ใจไง
เพราะผมผมจำแล้วผมก็ไม่กลับไปทำอีกไง ถ้าเรื่องไม่ดีนะแต่ถ้าเรื่องดีก็ทำอีกอยู่ดีแต่ถ้าเรื่องไม่ดีก็ รอบเดียวก็พอละ แล้วมีไอจีไหมครับอย่างนี้
กินข้าวยัง
<coughs> เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
เฮ้ย
อืม
อะไรนะ
มีไอจี
มีไอจงไอจีไหมครับ
นี่
อ๋อ
เหนือกูว่ามันต้องเปิดแล้วแหละ
เสียงแมลงสาบไป
เหรอ
นี่
ทำไมทำไมทำหายทำไม
ก็อยากติดตามอะครับอยากติดตามชีวิต
อยากรู้จักกันเหรอ
ไม่ได้เหรอครับ
ก็ก็ต้องถามก่อนว่าเออถ้า
เพลงอะไร
ถ้าอยากได้จีคืออยากรู้จักกันใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้ฟอคนมั่ว ถ้าแบบ มีฟอกันไว้เฉยๆแบบ แค่มีผู้ติดตามเยอะแค่นั้นอะเดี๋ยวไม่ฟอคนมั่ว
อืม อ๋องั้นก็ไม่เป็นไรก็ได้อย่างนั้นอย่างนั้นนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากติดตามปุ๊บผมต้องไปทักไปผมไม่ใช่อย่างนั้นงั้นก็ไม่เป็นไรครับอย่างนั้นนะ
ไม่แต่ก็ทักมาคุยกันได้ปกติ
อ๋อ ไม่เพราะว่าผมเพราะเพราะเพราะว่าผมเป็นสายอย่างนี้ที่แบบว่าถึงจะติดตามกันอยู่แต่ผมก็ไม่ได้ไปทักไปหาเขามัวนะยกเว้นแบบ
เราก็รู้จักกันเลย
Happy Birthday ผมก็จะทักแบบข้อความแค่นั้นเองไม่เคยทักแบบทักส่วนตัวไม่เคย อันนี้พูดความจริง
แล้วอยากฟอว่าอะไร
คัดลอก
ฟอได้ครับฟอได้ฟอได้ อ้าวฟอได้ไม่ผิดตรงไหนครับผมก็เป็นคนเหมือนเองนี่แหละไม่ใช่มนุษย์มนาหรอก
นี่ไม่ได้ว่าอะไรเลย แก้ตัวอะไร
คัดลอกลิงก์มาสิ
ได้ เฮ้ยเปิดไอจีให้โปรเจกต์เลยนะ
อะไรอะ ไม่รู้อ่ะช็อตเด็ด ช็อตเด็ดคืออะไรอ่ะ
ฮะ
แบบแบบผีหลอกวะ
อันนี้พูดถึงอะไร
พูดกับคนดูครับ
ก็บอกให้คัดลอกลิงก์
เขาบอกว่าผมผมถามเขาว่าแบบชอบแบบแบบไหนมากกว่าแบบว่าฮาฮาหรือว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าแบบเอาช็อตเด็ดไปอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าเขาว่าช็อตเด็ดมันไม่รู้ว่าต้องช็อตเด็ดคนแบบไหนครับ
โปรเจกต์ยูทำอะไรอยู่เนี่ย
live stream อะ
ไปไหนไหน
ใน YouTube ใน YouTube ใน YouTube ไม่ใช่มีแฟนปะเนี่ยถ้ามีแฟนไม่เอานะ ขอถามก่อนเลยเพราะผมเคยเจอแบบคนมีแฟนแล้วแบบเลิกเลิกคุยกับแฟน
ไม่มี ไอ้นัท
เลิกคุยกับแฟนเพราะผมอะ
เขา stream ใน YouTube อยู่
ก็ดี
แต่เขาเลิกกับแฟนเพราะเพราะคุยกับผมอะผมยังงงอยู่เลยอะบางคนอะ ผมเลยแบบรู้สึกผิดแบบ รู้สึกผิดมากๆอะเลยถามทุกครั้งเลยว่ามีแฟนไหม
ไอ้เหี้ย
เอ้ย อันด่าผมเลยนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยด่าผมสองรอบแล้วนะรอบแรกที่เจอกันก็ด่าผมอะ
ไม่ได้ด่า ชอบเลิกด่าว่าอะไร
เออไม่ใช่เออรอบแรกเองร้องเพลงพี่จะมีคนเพราะไอ้ก่อนก่อนเจอคุณอะผมโดนด่า แล้วผมด่าเออฮะด่าผมเรื่องอะไรครับอ๋อโทษครับพี่ด่าคนเมื่อกี้แล้วก็ปัดผม
เฮ้ยทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่า stream อยู่
เอาก็เห็นไม่ถาม
โอ้โหจะรู้ไหมล่ะปกติเขาก็คุยกันปกติไม่มีใคร stream เลยไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยเหรอ
อืมไม่
อ๋อแต่แต่หลายคนก็บอกว่าอย่างนั้นนะแต่ผมไม่เชื่อนะเพราะถ้างั้นแปลว่าเองเล่นทุกเองเล่นวันวันนี้วันแรกนะครับ
ดีขึ้น
เล่นได้สามวันแล้วค่ะ
สามวันก็ต้องได้เจอบ้างแหล้ว แต่เขาอาจจะไม่คุยไงเพราะว่าอันนี้พูดพูดในมุมมองคน
ไม่เจอ
stream นะ เขาแบบอยากเจอแบบว่าสาวสวยๆแต่ผมอะปัดทุกคนผมคุยได้หมดเลย ถ้าเป็นแบบว่าคนที่แบบ มันจะมีคนที่แบบว่าชอบแบบคนตลกตลกแบบเปิดมาแบบสวัสดีค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคน stream มาเขาก็แบบอยากคุยกับคนที่อยากคุยกับเขาไง
อืม
แต่ผมอะคุยได้หมดเลย
เจอแต่คนเลี้ยงเหล้าอ่ะไม่มีใครเลี้ยงข้าวกูว่าเนี่ย
อันนี้ผมผมจะบอกอย่างหนึ่งนะถ้าเองเห็นแบบว่าไอ้อะไรแบบสิบแปดบวกอะเองกดเองสีเขียวๆป่ะ เนี่ยเขาเขียวๆเนี่ยมันสามารถ report report รอบเดียว report รอบเดียวโดนแบนเลยนะ ถ้าแบบเขาโชว์อะไรแบบโชว์อะไรแปลกๆอะ
โอ้โห
เพราะว่าผมผมเคยโดนสแปมแบบผมเคยโดนโดนผมไปส่งช่อง
ทำ
YouTube YouTube ผมให้เขาเนี่ยแม่งกดสแปมผมมั้งผมเลยโดนโดนโดนแบนผมเลยรู้ไง
ได้ทำทำไปหลายคนแล้ว
ผมก็ทำไปหลายคนเหมือนกันโหทำให้ผมติดเหลืองอ่ะในใน YouTube อ่ะ
อืม
อ๋อของภาคที่สาม
เอ้ยนี่คนคุยคนแรกไอ้คนคุยคนคุยวันแรกทำไมเขาคุยถี่อย่างไรผมเห็นคุยไม่หยุดเลยนะ
โอเค
เพื่อนคุณอ่ะ
คุยแบบนั้นนะ คุยนานเหรอ
เออ เพราะว่าถ้าแบบคุยนานอย่างเงี้ยมันจะมีวันที่สองวันที่สามต่อมาเลยผมก็เคยเป็นเหมือนกัน แต่ว่ามันถูกคอเนาะนานๆคุยกันทีอ่ะ
วันที่สองที่สามนี่คุยจากไหน
ก็คุยเหมือนเดิมนะครับแต่แบบถามว่าอาจจะแบบว่าไม่ถามว่าทำอะไรอยู่แล้วแต่อาจจะเป็นการโทรมาแทน
อื
แต่เพื่อนแต่ผู้ชายเขาจะรู้สูตรอยู่แล้วแหละมันเป็นสูตรไง
ม
เมื่อเราไม่หา
อ่ะ
สูตรจากทาง
งาน
ไม่ใช่รู้สึกผู้ชาย
ร้านอะ
เขาไม่สูดอยู่แล้ว
ใช่ แล้วมีไอจีไหมจ้าขอถามหน่อย
มีครับ
เสียงแมลงสาบจากไหนวะบ้านผมไม่มีนะครับ บ้านผมมีแต่มดอะ แมลงสาบไม่มี ขอนะครับแต่เองต้องฟอเองเองรับฟอแค่ผมนะแต่คนอื่นไม่ต้องรับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย <coughs> แล้ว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 คริสต์มาสนี่เที่ยวที่ไหนครับเนี่ยหรือว่าอยู่บ้านไอ้ยอยู่หอ
อืม
พี่เชฟชวนไปกิน
เออมันต้องฮาโลวีนก่อนป่าวะน่าจะอีสเตอร์เออ Easter egg ก่อนเนาะเพราะเดือนตุลา
คือไม่ว่าง
บ่ไป
ไม่ไหว คือเราต้องทำงาน
กูก็ต้องทำงาน แต่กูก็อยากกิน
ถามว่าอะไรนะ
แล้วคริสต์มาสนี่เที่ยวกับใครครับคริสต์มาสอะ
ยังไม่มีคนชวนครับ
แล้ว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 ไอ้เขาดาวเหรอครับเนี่ย
ก็ยังไม่มีคนชวนเหมือนกัน
อู้ อยู่ใกล้ซะด้วยไหม เฮ้ยแต่แต่ผมอาจจะแบบไอ้พูดไม่ได้แบบไม่สวยหรูนะจริงๆอะ ผมอะถึงตั้งแต่แบบตั้งแต่ปีสองปีหรือสามปีก่อนนะผมไม่เคยเอาคนคุยไปคริสต์มาสเลยนะเอ้ยแบบเขาดาวเลยนะเว้ยมันมีเหตุผลหลักก็คือแบบ ผมอะกลัวเขาอยู่กับผมไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็คือผมอะจะไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมคือมันจะเป็นทุ่งนาเอาพูดก่อนแหละมันจะเป็นทุ่งนาแต่แบบมันก็จะเป็นที่ที่แบบว่าเพื่อนผมกับผมอะจัดจัดเตรียมไว้
อืม
ไหนบอกไม่โหด
ก็คือจัดเตรียมแบบว่าเป็นที่เป็นเป็นที่ใช่ไหมก็คือเป็นที่ที่แบบว่าเห็นดาว อ่ะเห็นดาวแบบโล่งๆเลยไม่ใช่แบบมีมันก็มีทุ่งนาเพราะมันก็ต้องมีวัวของเพื่อนผมใช่ไหมแต่ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะมันก็จะแบบต้องเดินไปอีกเพื่อจะแบบเป็นเป็นวิวเป็นวิวแบบเห็นแบบดาวตกชัดๆเลยแล้วก็จะมีเป็นแบบทุ่งนาที่แบบว่าเขาเก็บข้าวเสร็จใช่ไหม แล้วผมกลัวแบบว่าแฟนผมหรือคนคุยผมอยู่ไม่ได้ผมเลยไม่เคยเอาใครใครเข้าไปเลย
อืม
แต่จริงๆมันมันมันก็เป็นไม่รู้ว่าผมผมกลัวเขาแบบว่าเขาแบบ อยากแบบอยากสบายแบบอยู่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเลยไม่กล้าเอาใครไปสักคน
ชอบคนตามใจ
ผมกลัวเขาแบบเขาอยู่แบบอยู่ลำบากไงผมเป็นคนอยู่ง่ายอยู่กับใครก็ได้
นี่ก็อยู่ง่ายนะ
ไม่อันนี้ผมพูดจริงๆนะแบบหลายคนที่แบบว่าผมจะอุ๊ยชวนเขาไปแล้วแบบก็คือคือก่อนที่ผมจะไปไปเขาน์ดาวน์เนี่ยผมก็จะต้องไปหาเพื่อนก่อนอยู่แล้ว อันนี้ทุกปีผมทำทุกปีอยู่แล้วแล้วแบบผมก็คิดในภาพเนาะ
เพิ่งเปิด
นี่
เพิ่งเปิดไอจีหรอ
ถึงถึงถึงแม้ว่าไปไปกินเหล้าไปกินเหล้าใช่ไหม ไปกินเบียร์คือผมคือผมก็แบบว่าเออไปแค่ไปกินเบียร์ก็สนุกสนุกแต่แบบ กลัวเขาแบบอยากแบบชอบแบบไปแบบแต่แสงสีเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่แสงสีเสียงมันมีมันก็มีนะเพราะผมเอาลำโพงไปอยู่ แต่ก็กลัวแบบ <laughs> กลัวเขาไม่ชอบอะเนาะกลัวเขาแบบว่าไม่ชอบแบบผู้ผู้บ่าวไทยบ้านไง
ที่เป็นกี่โมง
อ๋อโอ้ยไหนชอบเลยพูดไทยบ้าน
เลยเลยไม่กล้าเอาใครไปเลย
อยู่กันได้ไม่
แล้วที่จะปลุกหนูตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลย
เพราะตัวเองเพราะว่าแบบถึงจะเป็นคนจังหวัดเดียวกันก็ไม่กล้าเอาไปนะเพราะแบบกลัวเขาแบบอยากไปหาเพื่อนเขามากกว่า
อืม เดี๋ยวเปิดไอจีแล้ว
ได้ครับได้แต่แต่แต่เพื่อนผมก็เอาแฟนของเขามาแล้วแต่ผมก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองขอแฟนสักครั้งแต่ผมก็กลัวอยู่ดีว่ะ มันแบบเองเข้าใจว่าแบบว่าเราก็แบบไม่กล้าที่แบบว่าจะเอาแบบเขามาติดดินแบบเราไง เดี๋ยวขอดูหน่อย
อืม แล้วเขาก็ต้องรับความที่เราเป็นเราได้สิ
เป็นเราเนาะตัวเป็นเราเนาะ
ใช่
พอให้แล้วนะครับ อ๋อเหมือน introvert เลยอะ อันนี้ introvert ป่ะครับ
introvert จริง
อ๋อดูก็รู้แล้ว introvert แต่ผมอาจจะเป็นคนเลื้อนๆหน่อยนะไม่ค่อยดังนะ
โอเคเราเราค่ะ โห
งั้นเจอกันนะครับสุดสวย
เจอกันค่ะ
ถ้าว่างๆก็ ติ้งนิงติ้งนิงแต่หยอกหยอกเล่นนะไม่ต้องโทรมานะ อันนี้พูดเล่นไว้ก่อนแต่ถ้าแบบ เอาวันหนึ่งถ้ามาเป็นคนคุยก็ <laughs> เจอกันนะครับผมไปละ
อันไหนหยอกอันไหนจริงบ้างเนี่ย
อันนี้พูดจริงถ้าไม่ถ้าถ้าเบเบคนคุยนี่มันเป็นปกติอยู่แล้ว
เอาให้นอนก็นอนเนาะ
เพราะผมผมไม่รู้จะกลัวเกมไปทำไมเพราะมีคนเดียว
อืม
งั้นเจอกันนะครับผมไปละ
โอเค
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มืออาชีพมืออาชีพโปรเจกต์มืออาชีพ